วันนี้มากราบขอพรบารมีหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน วัดเทพสอนธรรมาราม จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุดในโลก วันนี้ก็จะเอาเอ็มร้อยข้าวหลามห่อหมกมาถวายหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ศรัทธาบารมีเกิด เจ้าแม่กวนอิม หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ผู้เมตตาผู้มีแต่ให้ วัดเทพสอนธรรมาราม จังหวัดปทุมธานี ศรัทธาบารมีเกิด ผมก็มากราบไหว้ท่านบ่อย อยู่ใกล้บ้าน หลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่สุด ท่านเป็นผู้เมตตา ผู้มีแต่ให้ คาถาหลวงปู่สวง วัดเทพสอนธรรมาราม จังหวัดปทุม กราบขอพรบารมีหลวงปู่คุ้มครองลูกหลาน แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่เจ็บไม่จน สาธุ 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 หลวงปู่คุ้มครอง